เตียชักนมเขาว่างอ่ะคุณชักนมเขาว่างมากค่ะ เตียตอนเนี้ยเขาบอกว่าเลมไปเสียงแข็งใส่เขาอ่ะเตียเขาบอกเขาไม่โอเคที่เลมเสียงแข็งใส่เขาอ่ะเดี๋ยวเตียเคลียร์เองใช่ไหม
ตึงของตึง
อ๋อโอเคค่ะเตีย ได้โอเค เตียครับเดี๋ยวเตียติดต่อเขาเลยครับโอเคครับถ้าเรื่องกับพี่กฐินก็เดี๋ยวเซฮายไปเคลียร์เองนะคะถ้าส่วนเรื่องคุณชักนมกับเราก็เดี๋ยวเตียโทรหาคุณชักนมค่ะ
วันนี้
ว่าไงคะ
พูดดิไอ้ยี่รออะไรเนี่ย โอ้โหกระจอกไอ้เหี้ย
กระถินได้ยินไม่เป็นไรค่ะ
เสียงแข็งไงเสียงแข็งไงเออ เสียงแข็งอ่ะไม่พอใจ
มาคุยครับมีคนเสียงแข็งใส่ครับ
ครับ
ไปก็ถามคนสิไอ้เหี้ย
ไม่แล้วทำไมคุณไม่พูดเองล่ะคุณชักนม จะได้ไม่ต้องสื่อสารไปสื่อสารมาเหมือนเซฮายเขาไม่อยากพูดแล้วน่ะ
ไหมครับอยากให้คนในแก๊งโชว์บ้างครับเอ้ยโชว์ไป
ครับวันนั้นมีคนเสียงแข็งครับ
ใครครับ ชื่ออะไรครับผมสีอะไรครับ ผมชมพูเหรอ หมายถึงเสียงแข็งใส่บอสคุณเหรอหรือว่ายังไง
เสียงแข็งใส่เพื่อนผมครับ
ใครครับ คนไหนครับชื่ออะไรครับ
มีครับ
ชื่ออะไรครับหน้าตาเป็นยังไงทรงผมแบบไหนครับ
จะถามอะไรนักหนาครับก็บอกว่ามีไง
ก็อยากรู้ไง
ไม่ผมบอกว่ามันมีไง
ก็ถึงถามไงว่าคนไหน
อาจจะบอกว่าผมโกหกว่า
ไม่ได้บอกว่าโกหกอยากรู้ค่ะอยากรู้
ก็พวกคุณไงครับถามกันเองไม่ได้เหรอครับ
คนไหนล่ะ
ต้องให้ผมชี้เหรอ
ถามกันเองไงคะมันก็มีแค่นี้แหละมันไม่น่าจะมีใครไปเสียงแข็งอ่ะ
คุณก็ถามดิ
ใครไปเสียงแข็งวะไหนพูดดิ
เออใครเสียงแข็งวะ
ก็ไม่มีนะ
มีใครไปเจอ LK มีใครไปเจอ LK และเสียงแข็งป่ะปกติเราแทบจะไม่ค่อยคุยกับใครกันเลยนะ เพราะคุยแล้วก็มีแต่เรื่องแล้วไม่ค่อยชอบคุยกับคนอื่น
กระถินป่ะใช่คนชื่อกระถินป่ะผู้หญิงอะ
ใช่
เสียงแข็งอะไฮเคลียร์ดิ
พี่กระถินเสียงแข็งก็แย่แล้วพี่กระถินเสียงหวานจะตาย
ใช่ค่ะกระถินเสียงแข็งใส่ใครคะคุณเซไฮ
ให้เขาคุยกันเองได้ไหมครับ
กระถินเสียงแข็งใส่ใครคะ
ก็ตอบเขาไปสิ
เออไอ้ไฮ
ผมดำ
มึงเป็นคนบอกอยากจะมาคุยเองนะ
ผมดำ
อะไรนะเกตอะไรนะอะไรนะ
ผมดำผมด
ผมดำคือ
ถอดเท้าทีนึง ไม่สวย
รอคำตอบอยู่ค่ะ เสียงแข็งใส่ใครคะ
นี่คือบอสพี่ชักเหรอ
บอสพี่ชักอะไรเขาเป็นพี่แกตรงไหนแกต้องไปเรียกเขาพี่อ่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้ คนนี้ใช่ไหมคนที่ผ้าปิดปากนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แสดงว่าไม่ใช่กฐินมั้งคะพี่เลมเขาไม่ยอมตอบ
ไม่พี่กฐินไปเสียงแข็งใส่คุณชักนมเหรอ
ไม่นะกฐินไม่รู้จักเขาค่ะ
หรือไปเสียงแข็งใส่คุณบ๊อบบี้หรือเปล่า
เสียงแข็งใส่ผมเนี่ยครับ
อ่ะเคลียร์กันเองไหมเคลียร์กันเองไหม
แล้วยังไงต่อคะเซไฮ ปกติถ้าเรามีเรื่องกันเราคุยกันสองคนหรือเปล่าคะ ต้องเสียเวลาบอสคุณมาฟังด้วยเหรอคะ
จริงจริงเสียเวลาบอสชักนมนะเนี่ย เขาแบบมีเรื่องเตี่ยคะ ฮัลโหลเตี่ย เตี่ยชักนมเขาว่างอ่ะคุณชักนมเขาว่างมากค่ะ เตี่ยตอนเนี้ย
ทำไม
เขาว่างแล้วเขามาหน้าบ้านเลมอ่ะ เขาบอกว่าเลมไปเสียงแข็งใส่เขาอ่ะเตี่ยเขาบอกเขาไม่โอเคที่เลมเสียงแข็งใส่เขาอ่ะ
เอ้ยคุณได้ยินหรือเปล่าครับว่าไม่ใช่คุณอะ
แต่ทางงานได้อีก
ใช่ใช่เลมงงอ่ะ เตี่ยเลมทำอะไรผิดอ่ะ ที่เขาถุยน้ำลายใส่หน้าเลมก็ใช่ไง
ตีหนูอะ มันจะเรียกหนูเยอะด้วยดูจากทรงละ เห็นไหมอ่ะ
ได้ยินค่ะ เตี่ยได้ยิน
อืม
อ๋อเขาไม่ควรทำแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเตี่ยเคลียร์เองใช่ไหม
ตึงของตึง
อ๋อโอเคค่ะเตี่ย
ดิมันสาม
ได้โอเค เตี่ยครับเดี๋ยวเตี่ยติดต่อเขาเลยครับ โอเคครับ
โอเค
ถ้าเรื่องกับพี่กฐินก็เดี๋ยวเซฮายไปเคลียร์เองนะคะ ถ้าส่วนเรื่องคุณชักนมกับเราก็เดี๋ยวเตี่ยโทรหาคุณชักนมค่ะ
มันเป็นเรื่องระหว่างแก๊งแล้วครับ
แล้วไงต่อคะ อ่ะแทงเลยไหมอ่ะ เก่งท้องรอแล้วเอาดิ ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอะเนาะ
เออเขาท้า
แทงเลยค่ะ แทงเลยค่ะอ่ะ
ท้าเองนะอันเนี้ย
ผมว่าคุณเล็มๆให้คุณกระถินคุยกับเซฮายดีกว่าไหมครับ
ไม่ก็คุณบอกว่าเป็นเรื่องแก๊งแล้วไง เราเป็นหัวหน้าแก๊งเราก็ต้องรับผิดชอบไง
ไม่ก็ให้คู่กรณีเขาคุยกันก่อนสิคุณจะไม่ให้โอกาส
เผื่อมันจะไกลเกลี่ยกันได้นะ
ไม่ค่ะ พี่กฐินเขาน่าจะไม่อยากคุยแล้วแหละ เลมรู้นิสัยพี่กฐินดี เลมไม่อยากให้เขารู้สึกไอ้นี่ไปมากกว่านี้ คุณพูดมาเลยค่ะ คุณต้องการอะไรถ้าพี่กระถินเสียงแข็งใส่อะถ้านั่นคือศักดิ์ศรีของคุณนะตอนนี้นะ
เรียกไปเรียกไป
50 บาทครับ กระเป๋า3
แค่เนี้ยยากแล้ววะ
แถมกาแฟให้หนึ่งแก้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ผมงงเมื่อกี้มีเรื่องของเราเรื่องของเราอะไร
เรื่องของเราเลยค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เรื่องของเราคืออะไรอ่ะงง
ไม่มีค่ะ ไม่มีเรื่องของเราค่ะ อย่าลืมนะบ๊อบบี้1 ล้านนะคะ อย่าลืมนะ
ใครพูดไปหรือเปล่า
เอากาแฟด้วย
อะไรของเขาอ่ะพี่เลม
ไม่เรมรู้ชักนมเขาจะทดสอบเซฮายพี่กระถิน
อ๋อ กระถิ่นก็ว่าเพราะว่าคุยในแช
กระเป๋าอะไรนะพี่
ทคือแบบเพิ่งจะแบบ take care กันเอง
เอาไซส์ L สองแก้ว
เห็นผมกลัวเมื่อกี้
เขาแค่จะทดสอบเซฮายว่าระหว่างพี่กระถินกับแก๊งอะเซฮายกล้าจะทำอะไรหรือเปล่า
เอาไซส์ M มาทำไมเอา
แต่กระถิ่นก็ดูออกเพราะว่าปกติเซฮายไม่ได้เป็นแบบนี้เรารู้อยู่ว่าเขาโดนบีฟอ่ะเขาโดนเดินไปชิดๆอย่างนั้น
คือผมเดินไปแอบหลังรถเลยอะเมื่อกี้ผมกลัว
แต่ไอเกตบอกเลยใครคิดจะสู้เมียคือตายไปครึ่งตัวแล้วนะไอจริงอ่ะไอจริง
ไม่สิ
ไม่หรอกพี่ว่าสุดท้ายแล้วแก๊งเขาก็ต้องมาก่อนอยู่ดี เชื่อพี่เหอะถึงถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วเขาก็ต้องทำเซฮายอ่ะเขาก็ต้องเลือก
ถูกเหมือน
แต่นี่รู้ไงนี่รู้ว่าเล่นไงนี่ก็เลยไม่อยากให้พี่กระถินคุยแล้วก็เลยจะได้ตัดเพราะว่าเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ
174
จริงครับ
คุยต่อเลยไหมครับ
อยากประชุมให้เสร็จ
มาคุยต่อเลยครับ
เป๋า880ใครมาม้าเอง
ใช่ครับ
เออใครมาหมาพี่หนิมวะฮะพี่หนิม
เนี่ยมาผมหัวชมพูเนี่ย
ใครมาหมาพี่หนิม
มาคุยต่อไป
มาแย่ง
ดูด้วยดูด้วยไม่อะไรอ่ะด้วยครับเป่าเบอร์อะไรครับมี
ใครมีเอง
เป่าเบอร์อะไรครับ
ใครมีเอง
เอาป้าถามไงเป่าเบอร์
กระเป๋า880 880
ต่อไหมอ่ะหรือว่ามี
ก็นั่นแหละเรื่องแค่เรื่องนั่นแหละที่เราต้องทำสล็อตให้เต็ม30ภายในเดือนหน้าวันที่27
นะฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าใครมีคนที่มี potential สูงๆมากกว่านี้ก็บอกมา แล้วก็ถ้าต้องทำสล็อตให้เต็มแบบนั้นจริงๆอ่ะคนที่ไม่ว่างก็ต้องน่าจะเอาออกจริงๆแล้วอ่ะ